คุณครูที่เคารพรักและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนวันนี้ฉันจะมาวิจารณ์งาน ศิลปะการลงภาพของนางสาวทัศพรเพชรเก่าเลขที่ 37 ค่ะ ค่ะจากการวางภาพก่อนลำดับแรกนะคะ การวางภาพ ทิ้งแจกันมองดูแล้ว ทิ้งน้ำหนักข้างใดข้างหนึ่งเกินไปค่ะทำให้ไม่พอดีกับพื้นที่ที่วางไว้ การวาดและลงเส้นวางเขาโครงได้ดีค่ะ แต่แจกันอาจเบี้ยวไปนิดนึงค่ะ ดูแล้วไม่สมดุลกัน ส่วนการลงสีนะคะ ลงสีตัดเส้นที่แจกันดูเข้มเกินไปค่ะ แต่บางจุดจะมีมุมโปร่งใสของสีน้ำและการลงสีน้ำนั้น บางจุดดูทึบเหมือนลงสีโปสเตอร์ค่ะ แต่ บางจุดก็โปร่งใสสี soft แบบสีน้ำได้ดีค่ะ สรุป ทั้งหมดแล้วนะคะฝีมืออยู่ในขั้นปานกลางค่ะ ถ้าพัฒนาอีก ต่อไปก็อาจจะทำผลงานได้ดีกว่านี้ค่ะสำหรับคำคมวันนี้นะคะ ทำวันนี้ให้เหมือนกับเราจะตายวันพรุ่งนี้ค่ะ